สวัสดีครับกับผมพันเอกสิงหนาทโลสุยะ ตำแหน่ง รักษาราชการรองเสนาธิการ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 วันนี้ได้นำ น้องๆทหารนะครับ มาจากทั้ง 2 หน่วยคือมณฑลทหารบกที่ 37 และร17,300จำนวน 120 นาย รวมกับพี่น้องทหารพรานในพื้นที่อีก 20 นายนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในพื้นที่ของตำบลตับเต่า ซึ่งมีหมู่บ้านที่รับผลกระทบถึง 4 หมู่บ้านนะครับ จำนวนกว่า 100 หลังคาเรือน วันนี้ปฏิบัติการเป็นวันที่ 3 นะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ โดยในวันแรกนั้นเราเป็นเรื่องของการ ล้างบ้านนะครับ ดูดโคลนตมต่างๆออกจากบ้าน ให้ราษฎรได้พออยู่อาศัยนะครับ และก็มีกำลังใจ ส่วนวันที่ 2 นั้นเป็นเรื่องของการ เก็บกวาดนะครับ การขนขยะนะครับ ที่ตกค้างในพื้นที่รวมทั้งการปรับเกลี่ยดินนะครับ มีการใช้ แรงงานคน ประกอบกับเครื่องจักรนะครับ ส่วนวันนี้วันที่ 3 ครับ ก็ ทำ ในเรื่องของการ ที่จะ ทำซ้ำที่เดิมนะครับเป็นวันที่ 3 นะครับ ปริมาณงานคาดว่าวันนี้น่าจะ 100% ครับ น่าจะ 100% ทั้งหมด นะซึ่งก็ทำให้พี่น้องได้รับนะความอบอุ่นใจแล้วก็ สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ในการช่วยเหลือขั้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของทางท้องถิ่นนะครับ ที่จะ ประสานเรื่องของงบประมาณต่างๆ ที่จะดำเนินการตามระเบียบราชการต่อไปครับ ครับวันนี้ครับ เป็นคุณครูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณครูที่เกษียณอายุราชการแล้วค่ะ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อคุณครูสริยาตะล่า
ครับผมแล้ว
สอนอยู่โรงเรียนบ้านตีนเป็ด
บ้านตีนเป็ดนะครับ
ตำบลตับเต่านี่แหละค่ะ
แล้วบ้านเราได้รับผลกระทบอะไรมาครับ
ดี ผลกระทบ เยอะมากเลยค่ะน้ำในบ้านสูง1.50 เมตร
โอ้โห1.50 มตร
ค่ะของเสียหายมากน้ำป่ามาเร็วมาก
มาเร็ว ครับ
ถอยรถขึ้นภายใน3 นาทีกลับเข้ามาบ้านไม่ได้แล้ว
โอ
มัน้มา2ที่เลยค่ะมันสมทบกัน
ครับ ตอนนั้นกี่โมงครับ
ประมาณ3 โมงไม่เกิน3 โมงครึ่งเนี่ย
โอ้ 3:30โอ้ได้ยินเสียงด้วย
3 โมงเย็นนะ ไม่ค่ะคือพี่อยู่บ้านหลังนั้น
ครับ
พี่เป็นคนติดเตียงก็เลยเข็นพี่ไปบ้านหลานตรงนั้นค่ะ
โอ้ ครับผม
บ้านลูกสาวแก
ครับ
พอไปถึงบ้านลูกสาวปุ๊บเห็นมวลน้ำมาจากน้ำหงาวเป็นค้ลื่นเหมือนคลื่นยักษ์เลยก็เลยวิ่ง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 มาก็ถอยรถปื๊ดไปจอดตรงนู้นแล้วก็
โอ โอ้โห ครับ
หลานเขยก็มาเอามอไซค์มาจอดตรงนี้ก็วิ่งมาเอามอไซค์อีกทีนึงพอมาจะปิดบ้านปิดไม่ได้แล้วน้ำลึกมาก
โอ้โห
ข้ามมาสองฝั่งแล้วเชี่ยวด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วช่วยเหลือกันยังไงครับในหมู่บ้าน
อันตราย ในหมู่บ้าน
ช่วงเริ่มต้น
เริ่มต้นเขาไม่มานะ
ตกใจใช่ไหม
เราตกใจมากตกใจค่ะตกใจมากค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับที่พี่น้องทหารหันมา
ก็ ดีใจค่ะเมื่อวานทหารวันก่อนหรือไหม
ให้การช่วยเหลือ
น้องจ่าอะไร
ครับ
เขามาช่วยพาน้องๆมาช่วยยกของยกอะไรที่ไม่ดีอะค่ะที่หนักๆอะน้องเขา
ครับ
ช่วย มายกของค่ะแล้วก็เนี่ย เหมือนสภาพที่เห็นนะคะ
ครับผม
ก็ดีใจค่ะที่หน่วยงานเมื่อกี้เห็นรถทหารเห็นน้องทหารมาช่วยโอ้ยดีใจจังเลยขยะมันอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มาช่วยเนี่ยก็คงจะเหม็นเน่าอยู่ตรงนี้
ใช่
ไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนอะค่ะอันตราย
ครับ ครับ
ดีใจค่ะที่หน่วยงานมาช่วย อยาก
ตอนนี้มีคนหลั่งไหลเข้ามาบริจาคอะไรต่างๆพี่น้อง
คือการบริจาค
ร่วมชาติของเรา
คุณครูนี่ก็ ส่วนมากคุณครูจะไม่ไปรับของหรอกค่ะถ้าเขามาให้ถึงที่ถึงเอาเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเพื่อนจะมาให้ เพื่อน จาก วิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่วคเชียงรายเขาจะมาหาตลอดเมื่อเช้าก็มาเอาของมาให้ตลอดเราจะไม่รบกวนก็บอกเพื่อนว่าพวกชาวบ้านนี่ก็เลยบอกว่า เอาให้ที่คนลำบากกว่าเราก็แล้วกัน
ครับผมครับผม
เพราะเราก็ยังพอถึงสิ้นเดือนเราก็ยังมีเงินเดือนกินชาวบ้านเขาไม่มีอะไรกินค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ตอนนี้คือชาวบ้านได้ขาดแคลนอะไรบ้างครับตอนนี้ฮะ
ค่ะ ชาวบ้านบางคน อย่างเช่นบ้านป้าเนี้ย เพราะว่าของเขาเอาไว้ข้างล่างหมดเขาจะขาดแคลนเสื้อผ้าอาหารการกินเขาอยู่คนเดียวด้วยเขาก็จะไม่มีอะไร
อืม ครับ
อย่างเราเนี่ยอาหารอย่างนี้เรา พอแล้วเราไม่เอาเพราะว่าเราสามารถที่จะไป วันแรกนี่จะเหนื่อยอยู่วันที่สองมาก็ออกไปซื้อปั๊มน้ำซื้อเตาแก๊สมาทำแล้วก็
ครับ
ญาติตายายเขาก็จะทำอาหารมาให้ค่ะเราก็ไม่อยากรบกวนของเนี่ย ค่ะ
โอ้เจ้าวันเป็นไงเป็นโต๊ะเป็นครูบา ถึงกองทัพตัวเนาะกองทัพตัวแล้วก็ถึงที่เป็นมีจิตศรัทธาบริจาคกันนี่นะ
ขอบคุณจะนักเจ้า เจ้า
มาช่วยดูแลกันเนาะเนาะ
สบายค่ะ
มีจิตอาสามาด้วยดิ
นอนบ่ใครรับเนาะ
อยู่ได้เนาะ
น้องเนี่ยน้องหน่อยครับ
มันเกิด มัน รับตื่นเดี๋ยวมันเกิดนักเจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วเจ้า
ครับ ครับ มาตรงนี้ทหารมีอย่างมาช่วยมา
แล้ว
เจ้าดีใจแล้วเจ้า
ดูแลเนาะ ครับดีขึ้นจะนักเนาะ